สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ หมู1 กิโลกรัมนะคะครูคำพันธ์ใส่ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน 15 นาทีค่ะ FC ค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่ สีสวยนุ่มอร่อยค่ะ น่ารับประทานค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆ อากาศหนาวเย็นค่ะ FC ค่ะ อากาศหนาวเย็น บรรยากาศยามเช้าขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ค่ะ ขอให้ FC มีความสุขในการทำงานนะคะ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ นี่ค่ะ คุณพันธ์ก็มาทอดหมูแดดเดียวให้กับ FC เราได้ดูค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ FC ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เช้าๆคุณพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คุณพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เพลงคำควบกล้ำค่ะ เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ ขวาขวานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวัน สุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยลาย เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวัน สุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยลาย เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบลงไปเรียบร้อยค่ะ อักษรควบกล้ำมีอยู่3ตัวนะคะ รอเรือลอลิงและวอแหวนค่ะ คำใดที่อ่านออกเสียงอักษรควบคำนั้นก็เป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ เพลงต่อไปค่ะเพลงอักษรนำค่ะ เป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยลาย เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวีสุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำหมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใส ชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลื่อนรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครัน ครื้นเครงใครเหงาสุขสันหอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมูเลิศรู้หนักหนา วือหวาสนุกสุขขัน คลื่นเครงใครเงาสุขสันหอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่อย่างไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี โอ้โหเหลืองแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เหลืองสวยเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยเลิศเลยค่ะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่มีสีสวยนี่ค่ะ FC ค่ะ สีสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คำพันธ์รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคำพันธ์จัดใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คำพันธ์ใช้ใบตองกล้วยรองจานเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ